แม่แม่ถามว่าพ่อปลิวไปดูน้องมีนามาเป็นไงบ้างคะ
ไปส่งไปโรงเรียนเฉย
ไปส่งไปโรงเรียนเฉยๆ
เอาฉันเพิ่งเห็นว่าเธอก็ไปส่งมีนาเลยเหรอเมื่อเช้า
เป็นผู้อะ
เอาเหรอ
ที่ทั่วไปเนี่ยแล้วก็ไปนู่น <laughs> ไปเช้าเจ็ดโมง
ไปแต่เช้าเลยเหรอ
เอาเข้าเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ เข้าโรงเรียนประจำก่อน
ไปให้
ยังไม่เรียนให้ให้คุ้นชินก่อน
ไปให้อ่าไปไปดูพื้นที่ให้คุ้นชินก่อน
อืม อยู่อยู่พื้นที่ให้คุ้นชินก่อนยังไม่ได้เรียนนะจ๊ะ โปรแกรมเรียนเขานู่นละจ้ะ
เขายัง เขาจะตุลาหรือเปล่าออกพรรษาออกพรรษาเมื่อไหร่วันนั้นอ่ะ
ออกพรรษาก่อน
ออกพรรษาเรียนตอนออกพรรษาเหรอ
เออออกพรรษาค่อยเรียน
มีเลิกงามยามดีนะจ๊ะเข้าโรงเรียนอะ
คือว่าตอนนี้ให้ไปความคุ้นเคยอยู่ที่นู่นก่อนสักพักใหญ่อ่ะ
โอ
ไป้คุ้นชินกับสถานที่ก่อน เด็กเขาจะได้ล้มตัวลงนอนได้อะไรได้เนาะ
เดินตั้งนอกครับเดินตั้งนอกแล้วเข้าไปเข้าตั้งหน้าครับจะหันทีมน้อย ส่งไปโรงเรียนเฉยๆ ลึกละไปโรงเรียนละ
โตแล้วเป็นสาวแล้ว
ใช่ไงดื้อไง
ดื้อ
พอไปบอกดื้อไง <laughs>
สตาร์ทเครื่องปุ๊บวิ่งเลย
อ๋อ วิ่งแต่ไม่คิดว่าจะไปโรงเรียนเว้ย
เออไม่รู้ว่าไปโรงเรียนด้วย
เออ เนื้อเขาจะพาไปเที่ยวไงเช้านะ
ไม่รู้ว่าเขาเอาไปโรงเรียนเขานึกว่าพาไปเที่ยว วิ่งกุ๊ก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 
นะไม่ว่า
เดินดุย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 ตามทางมันอ่ะ เอ๊ะทำไมมาดูไกลจังวะอย่างว่าน่ะ
สมจุกเอ้
น้ำก็ไม่มีหนูว่าพามาอาบน้ำอยู่ลูก
ย
เช้า แต่ก็มีสระใหญ่ไงเดินเลาะสระใหญ่ไปแล้วก็อ้อมไปข้าม
เนาะ ดูจุก
แต่แม่เขายังอยู่กับโรงเรียนนะ
อยู่อยู่จ้าอยู่อยู่ด้วยกันก่อนจนกระทั่งเข้า
แม่ยังอยู่ด้วยกันก่อนค่ะ
อ่า ได้เลิกได้ยามดีฝึกปุ๊บตอนนั้นจะ ทำพิธีปุ๊บก็คือจะแยกเลยนะ
อืม
อ่า
ให้มีนาคุ้นชินแม่ตอนนี้แม่แสนดีก็ยังอยู่กับมีนา
ตอนนี้ก็คืออยู่ข้างใน แล้วก็ผูกติดกันใกล้ๆให้กินนมถึง
อืม ให้กินนมกันอยู่
อ่าผูกผูกมีนากับแม่ติดด้วยกันด้วยกันนั่นแหละแต่ให้เริ่มเริ่มกินนมถึงไง
ให้คุ้นชินกับสถานที่ก่อน
อ่าใช่ใช่
มีนาดื้อแล้วก็หล่ำป๊อกจะขนาดไหน <laughs>
ไม่เท่าไหร่ละมั้งเพราะนั้นนั้นอ่า มันก็จะไม่ยากเท่าไหร่ เพราะกระหล่ำป๊อกไม่ได้ผูกคอนี่
อืม
เดินตามนี่ นั้นมีน้ำผูกคอด้วยไง มันก็ยังรู้บ้างอยู่
มีนาจะเข้าโรงเรียนแล้วจะเป็นสาวแล้วเด็กหญิงมีนา ใช่แม่เจี๊ยบไปปรับพื้นฐานก่อนเปิดเทอมค่ะ ใช่ใช่แบบนั้นเลย มีนาอยู่โรงเรียนประจำก่อนเลยค่ะ อยู่กับแม่อยู่ ยังอยู่กับแม่แสนดีอยู่น้องยังอยู่กับแม่แสนดีอยู่